จั่งแม่นดีคักเนาะฝนพี่น้อง ต้นไม้ละบ่ได้เงยคอเงยคาง บ่มีแสงแดดออกมาให้สังเคราะห์แสงเลย พี่น้อง มาเบิ่งแหน่ล่ะ บักมะระจีนข่อยก็ขึ้นค้างแล้ว พวมสิเป็นดอก มาอัปเดตให้เบิ่งพี่น้อง รบกับหนอน สู้กับหนอน เบิ่งแหน่ค่ะ ตอนนั้นยายถ่ายให้เบิ่งมันขึ้นบ่ทันได้พอเม็ดเด้ บาดนี้ เต็มค้างแล้วพี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่ เบิ่ง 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 หลายคัก เทิงบักบวบ พุ้นน่ะ บักบวบข่อยก็เป็นพันธุ์ดูใบดูยอดไป <laughs> บ่ทันได้มีหน่วย คือแม่นมีแล้วก็บ่จัก บ่ทันได้ส่องเบิ่งพี่น้อง ฝนตก หึมหลายก็เลยบ่ได้ออกมาเบิ่ง จ้าพี่น้อง บักมะระข่อยก็เป็นหน่วยแล้วเด้อ เบิ่ง เบิ่ง นั่น นั่น เป็นหน่วยแล้ว เป็นหน่วยแล้วจ้าพี่น้อง นี่แล้วขึ้นค้างใกล้สิเต็มแล้ว ค้างสำเร็จรูปยายสั่งมา ทั้งค้างไม้พุ้นน่ะ ทั้งบักบวบ ทั้งบักฟัก เอา ฝนก็ตกได้ซุมื้อซุเว็น สิไปตกอีหยังกะดอกกะเดี้ย คันยามมาก็มาคักมาแน่ เบิ่งบักนาวบัดนี้ เบิ่งบักนาวบัดนี้ หนอนกิน หนอนกินยอด บัดนี้ก็สู้ชีวิต ยอดป่งออกมาใหม่ เสย เบิ่งเด้อล่ะ หนอนกินยอดกินใบแล้ว แล้วป่งออกมาอีก เอา กินป่งมาใหม่ก็ได้ว่าซั่น กินแล้วก็สิติดแตกออกมาใหม่ดอกว่าซั่นว่า <laughs> น้องเบิ่ง กล้วยเคียนั่นข่อยก็สิเข้าพรรษาแล้ว ก็บ่ทันได้แก่ได้บ่มอยู่ โอ้ย มันสิออกพรรษาพุ้น เพิ่นจั่งสิได้บ่ม เหลืออยู่ต้นเดียว ที่ลีอยู่นี่จ้า สิอัปเดตให้เบิ่ง ซุ้มไม้เคียมะระจีน นั่นน่ะ ขณะนี้ก็ยังรินแสดๆ อยู่เด้อพี่น้อง ฝนจะได้มาดีกะดอกกะเดี้ย โอ้ย โอ้ย เสื้อผ้าข่อยก็บ่ได้ตากแดดดอก ตากตั้งแต่อายฝนอยู่นี่ล่ะ เบิ่งนั่นพี่น้อง <laughs> จ้า สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ล่ะ เอามาเบิ่งให้เบิ่งหน้าบ้าน สำหรับไปไฮ่ไปนาก็ไปคราวเดียวพี่น้อง